หมุนเข็มลงแล้วก็เริ่มเย็บได้เลยนะครับ จากนั้นก็ย้ำฝีเข็ม ตัวนี้นะครับเราจะ กะความเร็วอยู่ที่เท้าของเรานะครับอยู่ที่การเหยียบแป้นเหยียบเนาะ น้องจะมีความเร็วมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับจักรอุตสาหกรรมเลยนะครับ นะแบบนี้ ฝีเข็มที่ออกมานะครับก็ สวยแน่นนะครับเหมือนกับจักรอุตสาหกรรมเลย เดี๋ยวเรามาดูแบบเวลาเราเหยียบสุดที่สุดแล้วนะครับมาดูความเร็วของมัน จะได้เท่าไหนนะครับ เดี๋ยวมาจะเหยียบดูดูนะครับ อันนี้คือความเร็วสูงสุดของจักรตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับว้าว อ่า เดี๋ยวเราลองมา เทสกับ ผ้าชนิดอื่นๆกันดูเนาะ อย่างที่ได้ลองเทสไปนะครับก็จะมี ตั้งแต่บางไปจนถึงหนาเลยนะครับที่มาร์คได้เทสมานะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดู นะ เริ่มต้นจากที่บางก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นพวกผ้าตาข่ายบางทั่วไปนะครับ ก็สามารถทำได้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวไวนิลนะครับก็สามารถเย็บได้นะครับ หนังเทียมสี่ชั้นสามารถทำได้สบายเลยนะครับ นี่ก็คือแคนวาสแข็งนะครับ อันนี้มาร์คทดลองอยู่ที่หกชั้นก็สามารถทำได้แล้วก็ผ้ายีนนะครับที่มีความหนา ทั้งหมดแปดชั้นก็สามารถเย็บได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ได้ลองเทสมาก็คือตัวหนังแท้อันนี้เป็นหนังแท้นะครับ สามารถเย็บได้เลยนะครับ สองชั้นนะครับอันนี้คือหนังแท้